สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องเสาวณีย์ Channel นะคะ วันนี้เราจะเดินทางเข้าป่านะคะ เราจะไปตามหาแคมปิ้งกันก่อนที่เราจะทำอะไรกินกันนะคะ วันนี้เรามีเสบียงมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปทำอะไรกินเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้ววันนี้เรามากับน้องออมแอมนะคะ
อ๋อมจากช่องเดินทางสไตล์ออมแอมและช่องเดินป่าหน้าปีนะคะ
ค่ะ วันนี้น้องอ๋อมกับเสาวณีย์ Channel นะคะ จะพาพี่ๆ FC เดินป่านะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้างฝากพี่ๆคอยดูให้ด้วยนะคะ
ใช่ เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยใช่
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ไป ค่ะ
ไป
ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราเป็นน้องใหม่นะคะ เราก็จะต้องเดินตามรุ่นพี่นะคะ เดินเข้าป่านะคะ รุ่นพี่เขาเดินบ่อยแล้ว ส่วนเราไม่ค่อยได้เดิน เราก็ ต้อง เป็นศิษย์ต้องมีครูนะคะ เราต้องเดินตามครูค่ะ เดินเรื่อยๆนะคะ
แต่วันนี้เหมือนฝนจะไม่ตกนะปกติจะครึ้มๆวันนี้แดดออกแล้ว
ใช่ นี่ให้ PFC ดูกันเนาะ ท้องฟ้าสดใส น่าจะเป็นใจให้เราสองคนมั้ง
<laughs>
นี่นะคะ ข้างทางก็จะมีแต่ป่าไผ่นะคะ พี่ๆ นี่ให้พี่ๆดูนะ นี่นะคะ เราก็เดินสองคน
รู้สึกเริ่มหิวแล้วนะพี่นี
ใช่ รู้สึกเริ่มหิวแล้วเนี่ย
วันนี้เรามีอะไรมาบ้างพี่นีไหนบอกสิ
วันนี้นะพี่ๆ เราเตรียมเสบียงมามีขนมก๊อบแก๊บ นี่
ไก่ทอด
มีไก่ทอดมีข้าวสวย
แล้วก็มีมาม่าในกระเป๋า
ใช่มีมาม่า
แล้วก็มีปลากระป๋องน้ำพริกกะปิ
ใช่ นี่ก็คือกระเป๋าเสบียงของน้องอ๋อม
<laughs> ปกติไม่ค่อยมาทำอะไรกินเลยนะเนี่ย
ใช่
นี่วันนี้พี่นีมาเนาะก็เลย เอาสักหน่อยเพราะว่าพี่นีเนี่ยสายการ
ใช่แล้ว
ทำอาหารมากๆ
ถ้าพี่ๆ FC คนไหนที่ติดตามอยู่ก็จะเจอนะคะว่าส่วนมากที่จะลงก็จะเป็นช็อตสั้น
คลิปช็อต
จะทำอาหาร
ส่วนมากพี่นีเขาจะลงเป็นคลิปช็อตมากกว่า
ใช่
คลิปวิดีโอยาวๆเนาะ
ใช่แล้ว
จริงๆหลายคนก็น่าจะชอบเพราะว่า บางคนนะคะดูคลิปยาวๆอาจจะดูน่าเบื่อนะพี่นีเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะลงแค่แบบ1 นาทีอย่างเงี้ยเป็นคลิปสั้นๆมันดูน่าเบื่อดีนะทุกคน
ใช่
มีขวบใหญ่ไหม
อะไรนะ
บวก
ในป่าก็จะมีนี่เนาะ ต้นไม้ใบไม้สวยคล้ายๆเฟิร์นเลยนะพี่ๆดูสิ สวยสดสดสวยมากเนี่ย ดูดิ ใบมันสวย
เสียงน้ำตกดัง
ใช่
ไม่คน
อันนี้ก็น่าจะมีดอกมั้งเธอ ต้นนี้เนาะ เป็นต้นไม้ตามป่า ให้พี่ FC ได้ดูกับเราไปด้วย
เสียงดอก
แต่วันนี้ดูแล้วลมแรงเนาะ
ลมแรงมาก
ใช่ เหมือนลมกับฝนมันจะแย่งกัน
เดินป่าแบบนี้ถ้าลมแรงก็ต้องระวังต้นไม้สูงนะทุกคน
ใช่แล้ว
โอ้โห
ต้องระวังต้นไม้สูงใหญ่
ใช่ใช่ใช่
หลีกเลี่ยงเดินป่าหลีกเลี่ยงต้นไม้สูงใหญ่ให้มากที่สุด เวลามีลมแรงๆเนาะ
พี่จะแวะดูนี่ก่อนก็ได้นะ
ไป ดูลำธารสักหน่อย
แวะดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้นี่ มีเหตุการณ์เรื่องราวมากมายเลยนะตรงนี้พี่หมี
ใช่เหรอ
ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
อืม
แต่ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเนาะพกอาวุธติดตัวไว้
อือหือ ใช่ ระวังนะ
ตรงนี้หนูเคยมาทำต้มมาม่ากินกับพี่แสงเดือนตรงนี้
อืม ทุกคนธรรมชาติร่มรื่นมากเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝน ธรรมชาติร่มรื่น สงสัยพี่ต้องเปลี่ยนรองเท้าเดินป่าแล้วมั้ง
ใช่ต้องเปลี่ยน
ใช่ มันไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ นี่ น้ำใสนะคะพี่ๆดู
มีป่าด้วย
ใช่ใช่มีปลา อันนี้เราจะเดินตามน้ำหรือเราจะไปทาง
จริงๆอะเราไปทางนี้ได้แต่ว่ามันจะลำบากเดี๋ยวเรากลับทางเดิมแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ดีกว่า
ใช่เหรอ นี่นะคะ
ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้างพี่แฝดแล้วแหละแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปแวะห้างพี่แฝด
โอเค
เราจะตรงขึ้นไปเลย
ใช่ ได้ได้ได้
เดี๋ยวจะพาพี่นีไปจุดหนึ่งที่ อ๋อมเนี่ยเคยไปกับพี่แฝดเล็กนะ
ได้ครับ
สวย มากๆไป
จัดไปเลย นานๆจะได้หยุดงาน
นานๆจะได้หยุดมาเดินป่าเนาะ
แต่เดินป่ามันก็ทำให้เรามีความสุขนะ
มันไม่เสียเงินเดินป่าเนี่ยบอกเลย
อืม
เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะการเดินป่ามัน ผ่อนคลายนะ
ใช่ มันผ่อนคลาย ให้เราสบายใจ ตอนนี้ก็ให้พี่ๆดู ต้น ไผ่ไปก่อนนะ
ลมแรงมากทุกคน ก็วันนี้อาจจะไม่ได้ เจอกับเหตุการณ์อะไร ที่มันน่าตื่นเต้นหรือถ้าเจอก็ไม่เป็นไร เราก็พร้อมรับมือนะเรา กลัวนะ กลัวมา
เราก็ต้องระวังตัวไว้เนาะ
มองซ้ายมองขวา
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง มองซ้ายมองขวาไว้
วันนี้พี่ลืมหมวกนะคะพี่
ใช่
นีลืมหมวกนะ
ลืมหมวก
เดี๋ยวจะมีแม่ๆบอกว่า น้องนี ไม่กลัวหน้าจำเหรอลูก <laughs> พี่นีเขาลืมหมวกนะคะทุกคนมาถึงปุ๊บพี่นีทักเลยอุ้ยพี่ลืมหมวก
ไม่ทันแล้ว
ก็ไม่เป็นไรทุกคน วันเดียวเนาะไม่ดำ
อ่า
<laughs> พี่นีทากันแดดมา เพราะว่ามันไม่แดดแรงมากนะทุกคนมันเดินไป่ที่ร่มอยู่
ใช
เหนื่อยไหม เดี๋ยว หาที่นั่งพักก่อนเนาะ ลมแรงมากเลยนะพี่นี
ใช่ ลมแรงมากวันนี้ นี่ ให้พี่ๆดูนะคะ แดดแรง แต่ก็มีลมแรงนะ
ก็ขึ้นไปอีกไกลอยู่พอสมควรพี่นีเดี๋ยวเราต้องไปหาที่นั่งกันก่อน
ใช่ เดี๋ยวเราไปหาที่พักกันก่อน
ทีนี้อาจจะ พูดยาวพูดเยอะนิดนึงเพราะว่าเรามีเพื่อนเดินทางทุกคน
ไม่เหงา
เราก็ใช่เขาเรียกว่าเป็นสีสัน ของการเดินทางนะคะ
ใช่แล้ว
ว่าปกติถ้ามาคนเดียวก็พูดมากแหละแต่ว่า พูดให้พี่ซีก่อน ทีนี้เดี๋ยวนั่งพักก่อน คือ
จริงๆพี่นีก็เป็นคนพูดมากนะพี่
แค่พี่นีทำคลิปแรกๆเนาะ
ใช่ยังเขินๆอายๆกับพี่ๆ
พี่นีอาจจะยังพูดไม่คล่องสักเท่าไหร่
FC อยู่นะอันนี้ก็คือเรานั่งพักแล้วนะคะ นี่ค่ะ นั่นคือเส้นทางที่เราต้องไปนะใช่ไหมน้องอ๋อม
นั่งพักนะ ใช่
อีกยาวไกล
ชันมากเลยนะเราเดินขึ้นมา
ใช่ค่ะ อากาศร้อนนะ ฝนไม่ตกแต่อากาศร้อน
ข้อเข่าก็ เริ่มไม่ดี
เอาตรงนี้ดีกว่าไหม
ก็คลิปนี้อ่ะอยากบอกพี่ FC ว่าพี่ FC คนไหนที่ถูกหวยนะคะอ๋อมไม่รับ ขอไม่รับ การสมทบทุนแล้วเพราะว่ามี FC ท่านที่เขาถูกเยอะเนี่ยเขาโอนมาค่อนข้างที่จะพอจำนวนหนึ่งแล้วอ่ะอ๋อมก็เลยขอปิดการรับนะคะทุกคนเพราะว่า มันจะเป็นการไม่โปร่งใสนั่นเองเดี๋ยวอ๋อมจะ อัปเดตให้พี่ FC ดูว่าซื้ออะไรไปบ้างแล้วก็ไปถวายให้ใครบ้างก็แล้วกันเนาะแล้วก็ ขอบคุณ FC ที่คอย support ที่โอนเงินมาให้พ่อปู่ขอบคุณแทนพ่อปู่ด้วยเดี๋ยวเราจะไปซื้อผลไม้เดี๋ยวจะชวนพี่นีไปด้วยนะ
ได
วันไหนไปถวายผลไม้เดี๋ยวให้พี่นีช่วยถือผลไม้เพราะว่าผลไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆถ้าไปซื้อเนาะ
้ ใช่
เดี๋ยวจะไปหา
เราเอาสัก9ชนิดไหม
ใช่
ผลไม้สัก9ชนิดเลยเนาะ
เก้าชนิดนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหามาสัก9อย่างนะแล้วก็ไปทำบุญร่วมกัน
ใช่
ก็ดีใจที่ทุกคนถูกหวยออมดีใจแทนพี่ FC บางคนแบบโทรมาหาออมบอกว่าอะไรนะแบบ เป็นคนพิการเนาะบางคนก็เป็นคนแบบปกตินี่แหละแต่ที่บ้านยากจนแต่พอได้หวยจากพ่อปู่ได้หวยจากออมไปเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต่อชีวิตได้อีกยาวไกลเลยดีใจมากๆที่ได้ถูก
ดีใจแทนพี่ๆที่ถูกหวยด้วยนะคะ
พี่นีถูกไหมเนี่ยงวดเนี้ย
พี่ก็ตามอยู่แต่ตามคนละตัวเลย
ผิดตัวนะทุกคน
ตามผิดตัวค่ะ
ก็แล้วแต่บุญวาสนาของคนเรานะ
ใช่ มันเป็นบุญวาสนาเรา
ก็ดีใจกับคนที่ถูก เดี๋ยวเรานั่งพักสักแป๊บหนึ่งถ้าเราหายเหนื่อยแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปต่ออีก
นั่งพักให้หายเหนื่อยกันนะคะ
ตอนนี้ลมแรงตรงนี้
มันชันอยู่นะเนี่ยทางที่เราเดิน
ใช่ ตรงนี้มันเป็นโล่งๆนะเราก็เลยมานั่ง
มันชันมากเลยนะพี่ๆดูนี่ออมกับ น้องนีนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเราจะเป็นเส้นทางนี้ที่เราจะตรงขึ้นไปแต่ทางข้างหน้าเราจะเจออะไรบ้างนี่เราต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่า มากันแค่2คนเอง ร้อน
ไม่รู้ว่าขึ้นไปจะเจออะไรหรือเปล่า
ใช่
เหมือนเคยเจอเป็นสัตว์ใหญ่เลยนะข้างบนอ่ะเหมือนช้างอ่ะพี่นีเหมือนมันไม่ค่อยเหมือน
ได้ยินเสียงเดินไหม
เสียงเดินไม่ค่อยได้ยินแต่ได้ยินเสียงแบบเสียงร้องเสียงนกเสียงช้าง เสียงอะไรนะ
มันเป็นป่าลึกกันเนาะ ตรงนี้
ไม่รักไหล ปิดไว้ก่อน
ไปทุกคนไปค่ะพี่ๆ
กระเป๋าเราก็ค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่าเราแบกน้ำมา
ใช่แล้ว
ต้องบอกพี่ๆไว้ก่อนว่าอ๋อไม่ค่อยกินน้ำ ในป่าสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะรสชาติมันกร่อยๆนะทุกคนมันไม่อร่อยมันไม่หวานแต่บางคนเขาก็กินได้นะแต่ว่าอ๋อไม่ค่อยชอบ
นี่ค่ะทุกคนมันชันมาก
ไหวไหมพี่นี่
เป็นสิทธิ์ต้องตามครูนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่นี่จะนำไปก็ได้
เธอนำไปดีแล้วค่ะน้อง
อะไรนะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเหรออะไรนะ
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคะพี่ๆนี่นะคะ
เดินตามพี่นี
แต่ว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ขอเดินตาม น้องอ๋อมก่อนนะคะ
นี่เหมือนจะ มีดอกไม้เลย
ใช่ ให้พี่ๆดูนะ ดอกไม้ตามธรรมชาติมีหลายรูปแบบนะ นี่นะคะ มีชันมีขึ้นมี
นี่มันมีไปได้สองทางทางซ้ายกับทางขวา
ใช่ อ่ะ
ทางนี้มันก็จะชันนิดนึงแต่ว่าทางนี้ก็
ค่ะ
ไปได้
แต่น้องอ๋อมพาไปทางนี้เนาะ ไม่เป็นไรค่ะสิทธิ์ตามครูครูไปไหนสิทธิ์ไปนั่นค่ะ เราก็แอบเสียดายนะเราตามหวยไม่ถูกตรงที่
ก็ไม่เป็นไรแล้วพี่นีเรา
ตัวแรก
ถือว่าพวกเราเนี่ยไม่เขาเรียกว่าบุญยังไม่ถึงนะ
บุญเรายังไม่ถึงเนาะพี่ๆ
อ๋อมก็เป็นได้แค่สะพานบุญแต่พอถึงตัวเองก็ไม่ซื้อนะคะทุกคน อยู่ๆ
เจ้าของหวยยังไม่ซื้อเลยนะพี่ๆ
ก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากซื้อ
อือฮึ
แปลกมาก มีหลายคนก็คอมเมนต์เข้ามานะพี่นีบอกว่าแคปไว้แต่ลืมซื้อเนี่ยอันนี้ก็บุญไม่ถึงนะ
ใช่ใช่เหมือนพี่นี่แหละพี่ตั้งใจพี่เข้าไปดูแล้วคลิปที่ว่าน้องอ๋อมให้หวยใช่ไหม แล้ว
เป็นคลิป
มันก็ลืมอ่ะ แล้วพอเมื่อวานวันเล่นหวยอ๋อเปิดเข้าไปดูหน่อย พี่ก็เข้าไปดูซะ ได้907จ้า
907เป็นเลขของคุณเช้า
พี่ไอพี่ก็ตามเลยค่ะ907เล่นไปไม่เยอะนะเล่นไป50 บาทแต่ถ้าถูกก็หลายตังค์อยู่นะพี่ๆใช่นี่ชันมากพี่ๆให้ดู
ชั นนิดนึงนะพี่นี ก็ เราก็ค่อยๆไต่
ดูหน้าครูก่อนนะ <laughs> ดูหน้าครูก่อน
ดีนะเราทาลิปมานะถ้าเราไม่ทาลิปมาหน้าเราซีดแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ลิฟใครคะ
ลิปกระแต
โอ้โห
คนไม่รู้จักพี่ FC จะรู้จักหรือเปล่าแนะนำพวกแม่ๆเนาะ แม่ๆ FC คนไหน
เราใช้คนละเบอร์กันเนาะ
ใช่ของพี่นีก็สวยสำหรับแบบแม่ๆคนไหนที่ชอบ
แต่นี่ของน้อง นี่
สีแดงๆหน่อยของพี่นีแบบเป็นสีเลือดนกนิดนึง
ใช่ ใช่แต่ว่าแมทนะรับรองว่าแมททั้งวัน
สวย ที่ต้องทาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความสวยความงามของผู้หญิงอยู่แล้วทุกคน
ใช่เราเป็นผู้หญิงเราอย่าทิ้งความสวยอันดับแรก
ผู้หญิงเราจะไม่ ละเลยตัวเองเนาะ
ใช่เราต้องดูแลตัวเองนะพี่
อย่างน้อยๆอ่ะ ก็เขียนคิ้วทาปากพอตาไม่ต้องไปทาก็ได้เนาะ
ๆอืม อือฮึ
เอาแค่แบบพอเหมาะพอควร
ให้มีสีสันนิดหน่อย
สีสันบนใบหน้าให้มันดู
ใช่ไม่ซีดไม่โทรม ลกนิดหนึ่งนะพี่ๆนี่ให้ดู
ก็
นี่
ดีใจกับทุกคน
อันนี้ให้นำ
ที่ถูกหวย
ให้สิทธิ์ครูนำ
นี่เหมือนมีร่องรอยการหัก
ใช่ไหมนี่
แต่เอาไม่แน่ใจว่า เป็นฝีมือคนหรือมันหักลงมาเองแต่ถ้ามันหักลงมาเองมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่นีดูดิ
ใช่ใช่ใช่นี่
ก็ไม่แน่เนาะเผื่อมีหมี
หมูป่าอะไรงี้
ที่มันแบบว่าปีนไผ่
ใช่
ไม่รู้ว่า
ให้พี่ๆดูนะนี่มันหักลงมา ไม่น่าจะเป็นคนนั้นเนี่ยหมุนขนาดนี้
ร้อนเลยพี่นี
ร้อน <laughs> แต่ก็สู้ปะเราจะ ไปหา
วันนี้น้องเบียร์
ที่พักกัน
<coughs> น้องเบียร์ไม่ได้มาด้วยเพราะน้องเบียร์ติดเรียน
ใช่แล้ว น้องเบียร์บอกว่า แม่บอกน้องเบียร์ว่าเดี๋ยวน้องเบียร์สอบตกแน่ๆเลย ตามแม่ทุกอาทิตย์ อันนี้จะเป็น
น้องเบียร์จะติดเรียน
เนินลงนะคะพี่ๆนี่ อันนี้เนินลง
นี่ใกล้ถึงแล้วแต่ว่าเดี๋ยว
ได้ยินเสียงน้ำกันไหมพี่ๆใช่มีเสียงน้ำด้วยเราใกล้จะถึงที่
มีเสียงน้ำไหมใกล้ถึงแล้ว
แคมป์ไหมเราจะไปหาแคมป์สักแคมป์นึงเนาะ
ใช่แล้ว ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวพาพี่นีแวะตรงนี้ก่อนจะบอกว่าที่เนี่ยมีคนป่าอยู่นะพี่นี
ใช่ได้ได้ ใช่เหรอโอ้ยอยากเจออยู่
แต่ว่าเขาไม่ออกมาทำอะไรหรอกเขาเป็นคนดี
อือหือ
คือถ้าเขาออกมาก็คงมาขอค่าของกินแต่จริงๆเขาก็ไม่ขอนะ
โอเค นี่พี่ๆมีดอกไม้ด้วย สีม่วง อุ๊ย นี่พี่ๆถึงแต่น้องบอกว่ามีคนป่าเราต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะเรายัง
วิธีต้องคอยระวังเสียงอะแบบ
ใช่ใช่ใช่
เสียงเขาจะแบบร้องอย่างนี้
โอเคเรายังไม่คุ้นกับพื้นที่เนาะ
วันนั้นหนูมาใช่ไหมหนูมาเจอเขาไหม
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เขาเล่นน้ำมาตรงนี้
หรอ
แต่ถ้าออกมาสองคนเขาก็คงไม่กล้าออกมาแล้วแต่บางช่วงบางทีก็มาไม่เจอบางทีก็มาเจอ
โอเค พี่จะระวังตัวไว้นะ นี่พี่ พี่จะได้ยินเสียงน้ำดังมากเลยนะนี่
จุดที่เราจะไปตั้งแคมป์กันตรงนู้นใช่ไหม
ตรงไหนคะ
ข้างใน
ข้างในนู้นใช่ไหมคะโอเค
อันนี้แค่พาพี่นีไปที่ไหนได้
โอเค
มีน้ำตกตรงนี้เฉยๆ
แต่น้ำตกสวยนะพี่ๆธรรมชาติคือดีมากเลยค่ะ
ข้างล่างสวยเลยลงไปเรื่อยๆนี่สวยเลย
ใช่เหรอนี่แต่ว่ามันเป็นเหวนะ
แต่ว่าก็ระวังนิดนึง เป็นเหว
เราต้องระวัง นิดนึง นี่พี่ๆดูนู่น ในป่าเนาะ
ได้ยินเสียงตัวมันร้อง
ได้ยินอยู่นะ
กบ
เนี่ยแถวๆเนี้ย
เออได้ยินไหม
ได้ยินอยู่
กบ
น่าจะเป็นกบ อืม สวยมากธรรมชาติคือสวยมากค่ะ ป้าเราไปต่อเลยไหม
เราไปถึงที่พักกัน
ใช่
ทุกคนอ่องกลัวว่าคลิปเนี่ยมันจะยาวจนเกินไปนะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวขอแบ่งเป็น2คลิปแล้วกันเนาะพี่นี
ใช่ใช่ได้ค่ะ
เดี๋ยว EP เนี้ยจะเป็น EP เดิมเฉยๆก็ได้เนาะ
อ่ะฮะ
ก็ EP 2เนี่ยอ๋อจะทำกับข้าวกันมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนิดนึง ต้องขออภัยแม่ๆด้วยถ้าคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายมันเป็น
ใช่คลิปนี้ก็จะเป็นแบบ
ที่
เดินก่อนนะคะเดินหา เดินหาที่พัก
ใช่
เพื่อที่จะไป ทำของกินกันนะคะเพราะว่า รู้สึก มันต้องไปอีกไกลอะค่ะพี่ๆก็จะมีคลิปนี้ก็จะเดินเยอะหน่อยต้องขออภัย พี่ๆ FC แม่ๆด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะเพิ่งจะมาได้ครึ่งทาง
อาจจะมาได้ครึ่งทางมันอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะ ใช่มันอาจจะยังไม่มีอะไรนะคะ
จริงๆออมเนี่ยก็อยากเปิดตัวน้องใหม่อะค่ะคุณ
ขอฝากตัวด้วยค่ะ
ฝึกหัดเลยก็เลยแบบ ไม่คลิปนี้ก็เลยแบบ save เขาเรียกว่าอะไรอะ save เวลามากๆเราจะเดินอย่างเดียวเลยเราจะไม่แวะเยอะเนาะ
เราเป็นน้องใหม่อะค่ะเดินป่ายังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ก็ กลัวอันตรายด้วยพี่ต้อง
ใช่
เราพักจุดไหนเราต้องรีบลุกให้เร็วที่สุดถ้าเป็นออกมาคนเดียวบางทีออมก็จะนั่งแช่บางทีนั่งแช่จนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอย่างเงี้ยพี่หนีมันก็อาจจะอันตรายเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาไปพักที่ไหนก็ต้องพักแค่แป๊บเดียวแล้วก็ลุกเดินต่อที่จุดเป้าหมายที่เราจะไป
ค่ะ ได้ใช่เลย ใช่อันนี้เราก็จะไปต่อนะ
ตรงเนี้ยหนูไม่เคยมาหรอกแต่หนูเคยไปข้างบนนู้นแต่ว่ามันเคยผ่านตาอยู่นะ
จ้ะ
เคยเห็นในคลิปของพี่แฝด
โอเค
ที่มีเคยเห็นไหมจุดนี้คุ้นตาไหม
อุ๊ด
นี่
เอ้า
จุดที่เราจะทำอาหารกันที่นี่
ทุกคนเราเจอที่พักด้วย จะปิดคลิปตรงนี้ปะ
20 นาทีแล้วของพี่นี20อ่ะพี่นีลองวางดู ของพี่นี20แล้วก็ปิดคลิปได้เลยพรุ่งนี้ก็ปิดเลย
เนี่ยนะวางตรงไหนนะ
แคปคัดเลย
ทุกคนคะตอนนี้เราเดินทางเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเราขอปิดคลิปไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ใน EP 2 นะคะว่าเราจะทำมาม่ากินกันที่แค่ของน้องกิจนะคะแต่ว่าเราต้องระวังตัวนิดนึงฝากพี่ๆช่วยดูด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นน้องใหม่ด้วยอ่ะเราเพิ่งเข้าป่าเองอะค่ะ
เป็นหูเป็นตาด้วยเนาะ
แต่ว่าใช่ฝากเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะแต่ขอฝากพี่ๆด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องเสาวณีย์ Channel นะคะแล้วก็น้องเดินทางสไตล์ออมแอมนะคะแล้วก็อะไรนะอีกช่องหนึ่ง
เดินทางสไตล์ออมแอมค่ะ เดินป่าหน้าเป๊ะค่ะเพราะพวก่เราทาลิปสติกมา
นี ค่ะ ใช่วันนี้ปากเราไม่ซีดเลยนะดูสิเราเดินมา ก็นานพอควรอยู่นะเราเดินมาเนี่ยดูสิปากเรา
ใช่ไหนจะนั่งพักกินนงกินน้ำอีกทุกคน
ใช่ ใช่นี่
ก็วันเดี๋ยวจะมาขายเนาะเดี๋ยวจะมาขาย
เนาะ ใช่นี่
เดี๋ยววันนี้เอาไว้ก่อนใช่
ดูปากน้องอ๋อมก่อนอันนี้คนละเบอร์กันนะของเราเราจำเบอร์ไม่ได้แต่ว่าสีใช้ได้อยู่เพราะเราเป็นคนดำ
เป็น
ปากเราก็ดำ
ลิปสติกของกระแต
ใช่ของพี่กระแตเลยนะคะ
อาสยาม
ใช่ งั้นเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา ย
พอแล้ว